มาเดี๋ยวแจกแมปป้ายเซิร์ฟนี้เลยกันเซิร์ฟสุดท้ายในวันนี้ oh my god เดี๋ยวนะ ผมรู้เว้ย
สีอะไรพี่
สีลุง godly น้องชายมาดูกัน 3 2 1 let's go ครับผมคุณดูผลระดับโหดเหี้ยมมโหฬารเอาง่ายคือสุดยอดเทพเจ้า
เอาไหน
Roblox อะเอาง่ายคนดูไปเลยละกัน ก่อนจะไปรับชมคลิปนี้นะครับผมยังมีคนไม่กดติดตามผมเนี่ยถึง 59% เลยนะคุณผู้ชม อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งด้วย โอเค ใครกดแล้วก็ไปลุยกันดีกว่า let's go ร้านดีดีช็อปขายไก่ตันราคาถูกผลโมจิ ผลพ้าเยติมีครบ และเผ่า V4 เผ่ามังกรมีเพียบ รับฟาร์มทุกอย่างในเกมราคาถูก รับเติม Robux แท้กด game pass rate ดีมีประกัน ใครสนใจลิงก์อยู่ใต้ล่างคลิปนี้เลยครับ อีกอย่างหนึ่งเลยครับ ปลอดภัย 100% โอเค เอาล่ะ สวัสดีทุกคนกันด้วยกันนะครับผมวันนี้อยู่ผมครับ KINGNONKD แล้วก็พบกับกันบอก
ใช่ครับกันบอกเองครับสุดโหดไง
สุดโหดโอ้โห เดี๋ยวมึงขึ้นมาตรงนี้เลย เดินขึ้นมาครับน้อง
ใช่ครับ
เดินขึ้นมาก่อน
นะครับ
เอาตัวมึงค้างใช่ไหมตอนนี้
อันหนึ่งครับ ใช่แล้ว
รอก่อนนะอภิชาติฟาร์มไม่เวเลยใส่เสื้อโคตรเกรียนเลยนะ
<laughs>
เอาละวันนี้เนี่ยนะครับผมน้องกันกับผมเนี่ยจะมาทำการกิจกรรมนั่นเองนะครับผม แจกวันศุกร์เนาะเอาง่ายคือคลิปนี้จะลงวันศุกร์ก็คือวันศุกร์เนี่ยเราจะแจกผลทุกวันศุกร์เลยละกันถ้าเกิดว่าเป็นอีเวนต์แบบนี้นะคุณผู้ชมก็คือผมจะตั้งชื่อคลิปนี้เป็น EP 1นะเป็นกิจกรรมแจกของผู้เล่นนะคุณผู้ชม เอาล่ะใครอยากได้ก็มาเจอพี่ได้ทุกวันศุกร์ วันพฤหัสนั่นแหละคุณโด แล้วก็เดี๋ยวคลิปลงวันศุกร์เนาะโอเค
ใช่
มา ก่อนดูคลิปนี้นะครับฝากกดไลค์ด้วยฝากกดติดตามและกดกระดิ่งใครชอบคลิปแนวนี้ก็คอมเมนต์กันมานะเจ้าอ้วนจุ๊บๆไป let's go เลยครับผมคน โด
Let's go Let's go
โอเค คุณผู้ชมช่วงนี้เนี่ยผมไม่ได้ลงคลิปนะก็ขออภัยด้วยละกันนะครับพอดี ผมงอมๆนิดหน่อยนะก็เรื่องทางบ้านเนาะของผมก็ยายผมป่วยนะครับผมก็เลยนั่นแหละผมไม่ค่อยว่างนะครับงอมเหมือนกันนะครับผมยายผมป่วยรุนแรงอะเอาง่ายๆผมไม่อยากพูดหรอกว่าเป็นอะไรนะ แกตอนนี้ก็ดีขึ้นละนะครับผม ก็เกือบงอมเอาง่ายๆคนดูผมงอมจริงๆนะก็เลยไม่ได้ทำคลิปให้คนดูได้ดูเนาะขอโทษจริงๆนะครับผมแต่ก็พยายามแหละวันนี้ก็คลิปในวันนี้เนี่ยเราจะทำการเอาง่ายมันก็คือแข่งสุ่มผลปีศาจนะกับไอ้กันอ่ะไม่รู้ว่าไอ้กันจะได้ผลดีหรือไม่ดีกันเข้ามานี่ก่อนน้องชายมา trade ก่อน
นะครับ
เดี๋ยวผมต้อง trade ruby ให้มานะ
แป๊บนึงแป๊บนึง
เองมี ruby เท่าไหร่
70พี่
มานี่เลย ก็เดี๋ยวจะ trade ให้น้องกันแล้วกันนะก็จะสุ่มกันสักประมาณ1เซิร์ฟ10เซตนะคนดูก็คือสุ่ม10ครั้ง10รอบแล้วก็แจกแล้วก็ออกนั่นเองนะครับแต่ถ้าเกิดได้ผลดีเกินไปเนี่ยผมก็ไม่ให้นะอันนี้ผมบอกไว้ก่อนเนาะโอเคเผื่อใครแบบเอ้ยพี่ครับ
อ่า
พี่ไม่แจกผลโหดเลยอ่ะโหน้องชายถ้าคนโหดน่าจะแบบไล่ตบพวกเองยับอ่ะคนที่ได้นะเองอยากให้มันเกรียนเองไหมล่ะพี่ก็ไม่อยากให้เกรียนนะโอเคการกดเลยน้องชาย
พี่ครับ
อันนี้เองใช่ไหมอันนี้เองใช่ไหม
ได้เลย
โอเคป้า
ใช่แล้วใช่แล้ว
ถูกละเดี๋ยวให้ผิดคนเดี๋ยวซวยนะครับผมโอเคไอ้น้องคนนี้มันก็ไม่มีพิษมีภัยนะใส่ชุดอภิชาติฟาร์มเคยเจอในเซิร์ฟก็ตบได้ได้ยัง ruby
โอมาเลยครับ ได้แล้วพี่
เท่าไหร่
20,000
โอเคมาเดี๋ยวเรามา drop เลยละกัน10 roll นะก็คือ การอย่ากดอะไรทั้งนั้นนะไม่ใช่กดเลข1เลข2นะเอาว่ามือว่างเปล่า มือว่างเปล่าเสร็จแล้วก็สุ่มเลยโอเค
โอเคครับ
let's go มาเดี๋ยวเรามาดูว่าผมจะได้ผลดีไหมอู้สีทองมาแล้ว ว้าวว้าวเรียบร้อยผมจะให้นะถ้าผลระดับสีทองนะผม โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครจะเป็นผู้ได้เนาะแต่ผมจะแจกผู้เล่นใหม่ซะมากกว่านะโอเคไหมกัน รอบแรกกันได้อะไรบ้าง
นะครับ ผมได้
เกลือ
โคตรเกลือ
โอเคป่ะ let's go เลยอีกรอบหนึ่ง รอบที่สอง let's go ปึ๊บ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 
อืมอย่างเกลือ
โอ้ my god กูเกลือเลยครับ โอ้ fuck เกลือ
ผมได้ผลอะไรไม่รู้อะเสือดาวมั้ง
โอ้พระเจ้า มีผลเกลือนะจ๊ะเอาใหม่เอาใหม่ ไม่รีรอครับผม กดต่อเลย
จริงครับ
ถือว่าเด็กๆก็น่ารักนะ
แป๊บ อืมใช่ครับ
โอเคเรียบร้อยสีม่วง
อันนี้คือเกาะแรกใช่ไหมพี่
เจ้าใช่ โลกแรกเกาะแรกนะจ๊ะยังไม่มีโลกสองไอ้น้อง โอเคมาเดี๋ยวครั้งนี้รอบท้ายแล้วผมว่าผมได้เยอะละ การได้ผลอะไรบ้างอู้สีทองมาน้องชายเวนอม
ผมได้ผ
โอ้
ลอะไรไม่รู้อะแต่ว่าไม่น่าใช่
มา
เลอีพิกอะไรสักอย่าง
ปิด มึงจะเปิดไมค์ในเกมทำไมวะไอ้หนูฮะ
ลืม
โอเค
เฮ้ยพี่ผมไปเรียกเพื่อนอะฮัลโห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 ลมานี่มานี่มานี่
<laughs> มาเดี๋ยวเรามาดูกันว่าใครเป็นผู้เล่นใหม่บ้างกันสแกนเลยน้องชายโอ้ไอ้นี่คนเล่นใหม่เลยคนนี้
นะครับ นี่นี่นี่เพื่อนผมคนเล่นใหม่
เอาไปซะ กล้วยน้อยเอากล้วยน้อยไปก่อนเฮ้ยใครต่อไอ้นี่เหรอ โอเคอ่ะเราผลน้ำแข็งนะไอ้น้องเอาไปกินซะ นี่ มันหิวผล
มันก็แดกเลยเนี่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 ยไอ้ที่จมดินเนี่ย
มันเหตุผลเอ้ยอันนี้ผลดีนะผมจะให้มันเดินมาโวโวโวการดูมันเดินมาสิการดูมันหิวมาสิการ
เฮ้ย เฮ้ย
หิวหรอก
อืมหวานจัดหวานจัด
หวานหวานเจี๊ยบไม่เอาให้หรอก มานี่ใกล้ๆมานี่ไม่ให้หรอกเฮ้ยเหี้ยได้ไปว่ะไอ้นี่โชคดีนะไอ้นี่โชคดีไอ้นี่จับไปแล้วนะจ๊ะโอเคเดี๋ยวให้ผลอีกผลหนึ่งแล้วกันอีกสองผลเนาะก็ผลนี่
อ่าเอ้ ยเอาไปแล้วเอาไปแล้วเอาไปแล้ว นะครับ
ผลอะไรวะพูดผลอะไรวะเสียงไม่อยากเบาเลยโอเคอะผลนี้เอาไหมสายฟ้า หิวไหมสายฟ้า <laughs> นี่มานี่มานี่มานี่ผมจะหลอกให้ตามมา <laughs> การเป็นคนเที่ยวพี่ไปตามมาตามมา
เอาดีพี่
กูจะทิ้งลงน้ำไปอ่ะผมพอแค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟหนึ่งมาเนี่ย bye bye เฮ้ยมึงจับได้ปะ
แกล้งแรงจัดอะพี่ชาย
โอ้โห
เฮ้ย
พูด แกงแรงจัดอะพี่ชายโอเคการมาเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟเลยละกันนะเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าโชคดีนะผม
เออ นะครับ
มาเข้าเซิร์ฟใหม่มาการพี่ให้เองมีภารกิจให้เองฆ่าตัวนั้นอะสโมเกอร์ลองไปฆ่าดิ
อืม ได้ ให้ผมฆ่าเลยนะ
เอาดิฆ่าดิเราเข้าดู โอ้โห damage จ้อยยังวะ โอเคเลย
โอ้โห
โอ้
อะไรพี่ขอใช้
โห เดี๋ยวกูให้ผลในนี่เลยตัวใหม่นี่เลยเดี๋ยวผมต้องให้เขานะ
เออ
ผมเป็นแอดมินต้องดูแลหน่อยมากันเดี๋ยวเราส่งผลเลยละกันชิวๆเลยละกันสัก
และครับ
จัดไป
จัดไปครับเฮ้ย จียังวะ
เฟิร์ฟโบโอ้ my god เกลือ อุ้ย คนแสงมาเลยว่ะพี่อะรหัสผมจะโชคดีนะเพราะผมเป็นแอดมินนะคนดูจำไว้นะ
ได้ ผมได้ผล Shadow ผลเงา
โอ้ดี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  จริงๆมันไม่จำเป็นต้องแอดมินหรอกเอาง่ายคนผู้ชมก็สามารถสุ่มได้นะแบบผมอะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าหวังผลสูงๆก็เช่นแบบผลผ้าอย่างเงี้ยพี่ครับมันจะยากยากนะผมพูดจริงยากเลยครับเพราะว่าหนึ่งเลยยังเติมยังแพงอ่ะมัน ไม่มีใครเติมหรอกครับขนาดนั้นอ่ะก็ผมแค่ เดี๋ยวมันจะมีวันที่ต้องขายแต่มันโกงนะเป็นผลที่โกงมากๆเนาะเฮ้ยไอ้นี่ฟิตฟู้ดแล้วว่ะเฮ้ยฟิตฟู้ดอะไรวะฟู้ดพีทเอ้ยพีทฟู้ดนั่นแหละ
ใช่
ดูเด็กกัน
<laughs> เอ้ยเดี๋ยวต้องเอาผลล่องหนไปแจกละ
พีทฟู้ดเห็นไหม ต้องให้ไปเลย ผลกากไปแจกไปเลยลองแกล้งไปลองแกล้งไปเดี๋ยวพี่เอาผลนี้ไปให้มันแบบ
<laughs> ได้
อันนี้นะ ไอตัวนี้ป่ะวัดดี ไอหนูน้อยไม่ใช่โอ้โหแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวพี่ทีพีไปหาแป๊บหนึ่งจะ น้องอยู่นี่แหละโอเคไหม
ได้
เอ้าอ๋อนี่ไงอยู่นี่เอาเขียนทับก็ไม่เขียนด้วยอ่ะโอเคเอาไป อ่ะเอาไป ดูคนแสงดิมันโดดเอ้ยมันกินว่ะโอเคมึงไม่เอาใช่ไหมผลนี้คือไม่เอาใช่ไหมไอ้น้อง
เออ
ไม่เอาใช่ไหม หรือเอา เฮ้ยแต่มันก็น่ารักนะผมว่าเอาจริงๆเอาผลเสือไปฟาร์มก่อนครั้งแรกก็โอเคนะ
เอ้ยผมได้ผลไฟ
ผลไฟเอ้ยการเอามาให้มันเลยผลไฟดีกว่าให้เขาใช้ผลไฟฟาร์มก่อนแล้วกันนะครับผม
The fuck ได้ ได้
เอาไปแล้วเดี๋ยวเราจะเอาผลปีศาจไปซ่อนเนาะซ่อนแล้วให้เขามาหาเองแล้วกันเพราะว่าเซิร์ฟเวอร์ผมบอกเลยว่าคนมันก็เข้ามาเรื่อยๆนะขอบคุณมากนะใครที่เข้ามาเล่นเกมผมนะครับผม
ได้ครับ
thank you มากๆแล้วก็จะรีบอัปเดตเนาะให้มันบ่อยขึ้นนะครับ โอเคเดี๋ยวผมจะเอาผลระดับ legend เนี่ยไปซ่อนแล้วกันโอเค ประมาณนี้โอ้เซิร์ฟนี้ก็เจอผู้คนมาฟาร์มมาเยอะนะ โอ้ผลสีแดง เจ้า โอเค โอ้อันนี้เซตใหญ่เลยนะน้องกัน
เฮ้ย
ก็สุ่มไปน้องกันได้ผลดีแล้วบอกพี่น้อง <coughs> โอ้ดีดีดีผลนั้นว้าวว้าวอ่ะกัน
ผมได้ผลสโนว์อ่ะ ว้าวเลยอ่ะ
ใช่ใช่
เยโด
ผมจะ ไว้น้อง เฮ้ยมันตกไม่ใช่ตกน้ำว่ะ
โอ้แย่ละ
เฮ้ยมันตามพี่มาว่ะ
<laughs> เฮิบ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 
เอาไปซ่อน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 เผื่อใครมาดูนะครับผมแล้วก็ใครเป็นผู้โชคดีก็ตามนั่นแหละนะครับผมก็จะ drop ไว้ดีกว่าเพราะว่า <coughs> มันจะได้ดูลุ้นๆด้วยนะแบบเดินมาอุ้ย ผลเกิดง่ายจังวะไม่ใช่หรอกแอดมินมา drop ให้นะครับผม เอาผล
ใช่ครับ
นี้ไปกล้วยตรงนี้แล้วกันอ่ะ โอเค กล้วยแล้วก็ thunder โอ้โกงนะคนดูผมบอกเลยผลที่ผมโยนให้นะพอละเซิร์ฟนี้ก็ถือว่าเยอะละผมไม่อยากแจกเยอะกว่านี้ไม่งั้นบอกเลยว่าเทพเต็มระบบ เข้าใจใช่ไหมกัน
จริงครับ
แบบไม่กัน
เข้าใจพี่
ไม่กันด้วยเหรอวะ
โอ้ย โอ้ยอะไรเนี่ย
กันเถื่อนไหม กันอยาก
อ่าแต่ผมมีอย่างนี้ดิ
โอ้โหมานี่เลยมึงคิดว่าอันนั้นโหดแล้วใช่ไหมกันที่มึงจับเมื่อกี้มึงคิดว่า
ใช่
บอลเกนกิของมึงทำมันดีได้ใช่ไหมได้จัดให้มาเน่
ไหน
มาใกล้ๆเลย
อ่า
จะได้อึ้งกับพล
แล้วพี่อยู่ไหนเนี่ยั
งสุดโหดของฉันอะกัน <laughs> มานี่เลย
ไหนพี่
นี่
พี่ไหน
อยู่ที่ restat คือตรงนี้นะบางคนถามเยอะมากนะครับก็
พี่
restat ตรงนี้เลยนะครับผมประมาณนี้ไอ้การมันเดินยอกจ่อยตรงนั้นว่ะ
ผมไม่เจอพี่อ่ะเอาได้ไง
มานี่ นี่สิ มานี่ออกมาข้างนอกอยู่เฉยๆอย่าเปิดฮาคิกะ
ได้พี่ โอ้ยอะไรเนี่ยโอ้ย
ตายเลย
โอ้ผมตายเลย
อันตรายผลเนี้ยการที่เราโดนอันตราย
อ่า ได้ผมมีหนไฟอ่ะเนี่ย
โอ้ ทำอะไรไม่ได้หรอกครับผลไฟอ่ะแล้ว
อุ้ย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 
เอางี้คุณมีฮาคิราชันไหม
ไม่มีครับไม่มีไม่มี โอ้ยมีทุกอย่างอะแอดมินอะโกง
โอ้โกงจัง report เกม แอดมินทำงี้ report เกมโอเคป่ะเดี๋ยวเราเจอกันนะครับเซิร์ฟต่อไปเลยเซิร์ฟนี้ผมวางไว้เรียบร้อยแล้วเนาะเผื่อใครที่จะเดินรอบเกาะสำรวจเกาะนะครับผมอันนี้คือผู้คนที่ตั้งใจเล่นเกมแล้วนะถ้าเกิดสำรวจเกาะถูกไหมการ
<laughs> ใช่ครับ
ตั้งใจจัดเลยโอเคป่ะเดี๋ยวเราไปอีกเซิร์ฟเลย let's go What's up การ บอก
Let's go
มา เดี๋ยวเรามาลุยกันอีกครั้งในเซิร์ฟเวอร์นี้ว่าผมจะได้ผลสั่นสะเทือนไหม คือบางคนนะบอกว่าพี่ครับ ผลสั่นสะเทือนเนี่ยมันโหดเหี้ยไหมบอกเลยว่าโหดนะครับ ก็เมื่อกี้ก็ดูจ่ายการโดนเมื่อกี้ก็ เละเทะครับ ดอกเดียวคือรู้ยังโอ้โหแล้วกูเกลืออะไรมาโอ้โหมาสุดท้ายเซิร์ฟสุดท้ายโอ้ฟ้าเกลือว่ะการเกลือไหม
โหเกลือครับเกลือจุด
โอ้ จึ๊บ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 ปั๊บ
เกลือ
เกลืออยู่นะ ผมยังมองว่าเกลืออยู่นะอย่างเงี้ย โอเค เฮ้ยเซิร์ฟนี้กูเกลือว่ะกัน
เกลือจริงพี่ผมก็เกลือเหมือนกันเกลือแบบเกลือมหาศาล
โอ้ไม่ใช่ โอเคมาแล้วทอง โอเค พี่ยังมีเปอร์เซ็นต์ออกอยู่นะโอเค
สีอะไรคือแหลกจุดอบิ
คือจะเป็นสีดำครับสีดำนี่คือ Amazing อ่ะคือแบบพระเจ้าช่วย กล้วยทอดอ่ะไม่ก็เป็นสีเหมือนจะเป็นสี
อ๋อ
<coughs> ลุงอ่ะ godly อ่ะระดับ godly เป็นแบบสีลุงๆมันจะออกฟ้าๆลุงๆหน่อยนะกันดูดีๆมันจะสีฟ้าสีลุงเลยเว้ย
อ๋อ ได้เลย
มันจะเห็นชัดๆเลยว่ามันจะเป็นสีผสมผสานกันอ่ะอันนั้นนะคือแรงมากๆนะคุณผู้ชมสำหรับใครที่สุ่มได้ก็ตึงมากๆนะครับผมเช่นผมเองนะเพราะว่าผมเป็นแอดมินไง ถูกไหม
เสก ไม่มีไม่มีบอกไม่พอเสก ตึงจัด
โดนในการเล่นงานนะอันนี้
จริงครับ
โอเค
ครับเดี๋ยวลงคลิปบอกว่าแอดมินเกม Roblox ชื่อดัง
โอ้ ไม่ดังครับ
เสกของ
ไม่เคยเสกครับ โหมาแล้วว่ะ
ไม่
มาแล้วว่ะสีแดงนะครับผมเต็มระบบ เรียบร้อยเกลือ แต่ก็ได้ผลร้ายมาก็ดีผลแสงออกบ่อยมากนะที่ผมเห็นนะผลแสงออกบ่อยมากแต่สีลุ้งอ่ะผมอยากให้เห็นคนเห็นสีลุ้งเว้ย คือสีลุ้งอ่ะคือตึงกันพอเข้าใจไหมสีแดงยังดูเฉยๆอุ้ยแมกมาว่ะ
เข้าใจ
เว้ย มาเดี๋ยวแจกแมกมาเซิร์ฟนี้เลยกันเซิร์ฟสุดท้ายในวันนี้อู้ my god เดี๋ยวนะ ผมรู้เว้ย
สีอะไรพี่
สีลุง godly น้องชายมาดูกัน3 2 1 let's go ครับผมคุณดูผลระดับโหดเหี้ยมโหฬารเอาง่ายคือสุดยอดเทพเจ้า
อ่าไหน
Roblox อะเอาง่ายคนดูไปเลยละกัน โอ้ฟีนิกซ์ โคตรตึงกัน
ตึงตึง
โอ้ fuck ฟีนิกซ์เกิดนะครับผมดอกนี้อันนี้ก็มาเดี๋ยวแจกแต่ว่าเราต้องเดินเรือไปบางที่อื่นแล้วกันโอเคไหม
จริงพี่ได้
อ่ะการจะแจกผลอะไรการแจกไปเลยตอนนี้ที่พอละ อิ่มละ มาน้องการโอ้ยนี่
นี่
trade กันอยู่นี่ trade กันอยู่ตารางมันมีตาราง trade นี้ด้วยนะการว่าใคร trade อะไรไปวะ วันนี้อะไรเงี้ยเฟียวปะ
อ๋อ
นั่งดูได้นะโอเคป้าเดี๋ยวเรา
เฟี้ยวมาก
ไปแจกไอคนนี้ก่อนเห็นมันตั้งใจฟาร์มมากเลยนะ ไอคนนี้เนี่ยผมว่ามันตั้งใจฟาร์มอย่างนี้
นะครับ
ผมให้แม็กมาไปดีไหมการนี้ว่า
น่าจะดีนะพี่
อ่ะผมให้แม็กมาเลยละกันไหนๆก็แอดมินอย่ามาด่าผมนะเพราะว่าผมก็รักนะรักผู้เล่นนะแล้วก็ ผู้เล่นนี่คือเป็นเขาเรียกว่าอะไรไงต้องสร้างความทรงจำไงกันแอดมินเข้าเซิร์ฟมาเอ้ยแอดมินเกมนี้แม่งใจดีจังเลยอ่ะโอเค
จริงครับ
let's go เลยครับผมกินไปเลยนะประมาณนี้แหละมันจะได้สร้างความทรงจำวัยเด็กไงกันว่าเราเคยเล่น Roblox มีไหมล่ะเหมือนมึงอ่ะตอนเด็กอ่ะถ้าแอดมินมา
จริงครับ
แจกอย่างเงี้ยเองชอบไหม แล้วมึงมาทำ
ชอบพี่
อย่างเงี้ยกูนะสุดยอดเลยโอ้โหพระเจ้าปะ
ตีไม่เข้าเลย
เดี๋ยวเราพาน้องกันไปเกาะ ไปเกาะต่อไปดีกว่านะโอ้โหเมื่อกี้แม่งเสลดติดคอเลยว่ะคนดูเฮ้ยแล้วไอ้นี่ไม่เดินเรือ เขาไม่เดินการพอแล้วกูจะไม่ได้ไปไหนน้องชาย
ได้
โอเค โอ้โหไอ้เจ้าตัวนี้นั่งอยู่เฉยๆเลย เอ้า แล้วไม่ขับเรือด้วย โอ้พระเจ้าโอ้
โห อยู่ที่เดิม
ฆ่าเลยแล้วกันจัดการดีต้องการเลย
นะครับ
เรือโอ้โหแล้วเรือไม่แตกด้วย โอ้โหการกูปิวโอ้โหการ
พี่ผมจะตายละ
พี่ปิวเลยน้องชายพี่บักเลย
โอเคพี่
การ
<laughs> อ่าของตีฟรี
เห็นหัวใช่ไหม เอ้ยมันจะฆ่าผมเว้ย
ค่าแอดมินแล้วจะได้อะไรบ้าง
เฮ้ยมึงหวังเหรอ
แค่แอดมินแล้วได้
โอเค
ค่าแอดมินแล้วอาจจะได้แบบยศอ่ะ
โอเค หวังใช่ไหม ทะลุกำแพงเด็ โอเคไปเดี๋ยวเราเดินเรือไปเกาะข้างหน้าดีกว่า ไปเลยเจ้าอ้วนของฉันไอ้นั่งเรือดีๆดิ
เออ
นั่งเรือดีๆ
นี่ไง ได้แล้วอยู่นี่
โอ้มันไม่เห็นมันไม่เฟี้ยวสิ โอเค
ได้
มาก็คือว่าตอนนี้เนี่ยคุณผู้ชม จอดให้ โอเคนั่งเรือ
อยู่ตรงไหนดีอะ
มันไม่มีที่นั่งใช่ไหมไม่เป็นไรหรอกอยู่ตรงนั้นแหละ โอเค เดี๋ยวพาน้องกันไปเกาะใหม่ก่อนเกาะใหม่จะอยู่ตรงฝั่งแป๊บหนึ่งนะดูแผนที่ก่อน แผนที่เดินเรือนะครับผมไปที่เกาะนี่เลยมารินฟอร์ด อยู่นู่นการบอก
Go ครับ let's go
เดี๋ยวเอางี้คลิปหน้าเดี๋ยวพี่พาเองไปตีเจ้าทะเลนะแบบน่ากลัวแบบน่ากลัวเลเวล4อ่ะคือจะเองอาจจะตกใจอ่ะว่าเฮ้ย
ได้เลยครับ ว้าว
<laughs> มังกรเอ้ยไม่ดีทำไมมันดูน่ารักจังวะเจ้าทะเลอะไรวะ เข้าใจว่าแบบว่า
<laughs>
<laughs> อาจจะดูเป็นตัวตลกอ่ะเอาแค่นะ
อืม
เซิร์ฟอื่นใช่ไหม
อ่า
โคตรโหดน่ากลัวเงี้ยเซิร์ฟพี่อาจจะไม่น่ากลัวสำหรับเองก็ได้
เอาเหรอเออไส้เดือนนะพี่
ใช่ ใช่เดี๋ยวประมาณนั้นแหละโอเคคุณผู้ชมช่วงนี้ก็ขออภัยจริงๆนะที่ผมหายไปนะผมก็รักคนดูทุกคนแหละแต่ว่าผมพยายามที่ทำคลิปไว้คนดูแต่ว่าเรื่องเครียดมันก็เริ่มมาเนาะก็หลายๆอย่างนะผมยิ่งโตขึ้น ทุกคนก็เริ่มแก่ลงเนาะทุกคนมันก็เป็นอย่างนั้นแหละเดี๋ยวน้องๆเจอก็จะเข้าใจผมนะแต่ว่าตอนนี้ผมก็เครียดอยู่เนาะยังไงก็ผมจะพยายามทำคลิปให้ทุกคนได้ดูแล้วกันโอเคไหม ไปเดี๋ยวเราลุยเลยมารินฟอร์ดสุดโหดนะครับต้องการ
ได้ครับ
ถึงจะได้เห็นอะไรใหม่ๆด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเอาผลปีศาจนี่แหละมาซ่อนในเกาะนี้โอเคไหม
ครับผม ได้ครับจัดไป
เพราะว่าเซิร์ฟนี้ก็ผู้เล่นก็มีไอ้นี่ตึงคนเดียวนะค่าหัวอย่างลืม มา ถึงแล้ว
อ่ามารินฟอร์ด
บินเบลอ สวยไหมทำการมารินฟอร์ดชื่อนี้
สวยพี่ยังใหญ่อ่ะ
อลังการงานสร้างชอบเนาะเกาะใหญ่เงี้ยเนาะ น่าเล่นมากเลยนะครับผมไปเดี๋ยวเราเอาผลไม้ไปซ่อนในเกาะนี้ดีกว่ากัน
จริง
ผลแสงผมเอาไว้ในนี้เลย นะครับผม ไม่เห็นหรอก <laughs> การวิเคราะห์แคปตรงนี้ไว้ก่อน ซ่อนผลปีศาจคนโด
ได้เลย
สุดยอดมาก ถ่ายเก็บไว้นะครับผมเพราะว่าผมก็อยากทำซีรีส์เนาะซีรีส์เกี่ยวกับเกมของผมบ้างว่าเราอาจจะทำซีรีส์เรื่องซีรีส์ผมก็จะอาจกับน้องกันนะนูเปอร์ก็อาจจะเชิญมาบางทีนะโอเคไหมซีรีส์นี้เองรับผิดชอบนะกัน
ได้ครับ
มึงต้องมากับพี่นะโอเคคิดถึงน้องกันตลอดเวลาแหละแต่กันไม่คิดถึงกูหรอก
ได้โปร ได้เลย โอ้ยเอาดี
โอเคเซิร์ฟนี้ผมก็จะทิ้งผลเต็มระบบเลยเนาะ
พี่อยู่ไหนเนี่ยผมกำลังหาอยู่
ก็ไม่น่ามีใครรู้แล้วประเด็นยังไงก็ไม่มีใครได้อะไรอย่างหนึ่งเซิร์ฟแม่งรีพอเซิร์ฟแม่งรีก็ของหายหมดผลปีศาจหายหมดด้วยกัน
โอ้โห
โอเค วันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะผมก็สุ่มผลเล่นๆเนาะให้กับผู้คนที่เพิ่งเข้ามาในเกมนี้เพิ่งมาเล่นเป็น player newbie ทุกอย่างนะครับผมยังไงคุณก็เป็นราชาโจรสลัดในเกมนี้ได้นะเพราะว่าเกมนี้คือ Master Pirate ไงราชาโจรสลัดไงถูกไหมกัน ใครอยากเป็นแบบว่าเบียววันพีก็เข้ามาเล่นกันเยอะด้วยแล้วกันนะครับโอเคสำหรับในวันนี้ผมต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ
ถูกครับ
วันนี้ก็มาคำว่ากันนี่เยอะจริงๆเลยกูตั้งชื่อมึงว่าห่ำน้อยกันเอ้ยห่ำน้อยกันก็ไม่ได้อะ
ครับผม
ต้องตั้งชื่ออะไรอะคนดูคิดว่าผมต้องตั้งชื่อตรงกันว่าอะไรคอมเมนต์ด้วยแล้วกันนะโอเคไหมเผื่อได้ฉายาใหม่ไงกันโอเคไหม
ได้พี่
โอเค
นั่นเลย
โอเคเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ see you again รักนะเจ้าอ้วนทุกคนจุ๊บๆ